ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นิวขอมาแนะนำอาหารเสริมนะคะ ที่เกี่ยวกับผิวพรรณนะคะ ที่ทำให้ผิวพรรณดูขาวใสขึ้นนะคะ คือเป็นตัวนี้เลย นี่เลยนะคะ เป็น Placenta ของ Ausway นะคะ ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้เท่านั้นนะคะ ที่นิวรู้สึกว่าลองแล้วติดใจแล้วมันได้ผลจริงๆนะคะสำหรับคนที่มีผิวพรรณแบบว่าเออไม่ค่อยเรียบเนียนอะเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นจุดด่างดำเป็นตุ่มอะไรอย่างเงี้ย คือคนเป็นแผลง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นิวก็ลองกินตัวนี้มาระยะหนึ่งแล้วนิวจะให้ดูว่าแคปซูลมันเป็นยังไง มันกินง่ายจริงๆ เนี่ยกินมาพักหนึ่งละจะหมดละ เป็นแบบนี้นะคะ เป็น softgel สีแดง เลือดหมูแบบนี้ นะคะ ก็อยากให้คนที่แบบว่าถามนิวเข้ามาเยอะเหลือเกินนะว่าเกี่ยวกับผิวพรรณเนี่ยที่เรากินอาหารเสริมเข้าไปเนี่ยตัวไหนมันดี นิวก็จะแนะนำตัวนี้เลยของ Ausway นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เป็น Placenta นะคะ คือว่านิวกินของ Ausway เนี่ยมาสองตัวละ คือ Royal Jelly กับตัวนี้ แต่ว่านิวกินคู่กันนะนิวรู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์ผิวพรรณได้ดีจริงๆ ยังไงสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณก็ลองหาตัวนี้กินดูนะคะ บ๊ายบาย